แป้งเขาเนี่ยโรงงานทำแป้งเนี่ย400 ปีนะของอิตาลีจริงๆไม่ได้ขี้โม้
แล้วไม่บูดเหรอ400 ปีแล้วอะแป้งไม่บูดเหรอ
ไอสัตว์โรงงานเขาไอ้เหี้ยไม่ใช่แป้งเขา ที่เราขอพริกแห้งเพิ่มได้ไหม ได้ไหมขอเพิ่ม
เออขอเพิ่มดีกว่าไม่มันไม่เผ็ดหรอก
ขอเพิ่มเพราะเจแปนชอบเผ็ด
นิกกี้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 ถ้าไม่ใช่พี่นิกกี้นี่คือผมไม่กินขนาดนี้นะ
ความน่ารัก ชอบคอ
เดี๋ยวเราชมเยอะนะ
ชอบคอแฟน
เราอะชมแฟนผมเยอะแล้วไปดูคอแฟนผมมาดูดินี่มองคอเมื่อกี้มึงมองอะไรข้างล่างมึงมองอะไร
ไวเล็ต
มึงเหี้ยอย่างงี้พี่กำลังนวดแป้งอยู่นี่
สวัสดีครับ FC ครับขอต้อนรับเข้าสู่channel Nickynachat นะครับโกบอยคลิปนี้โกบอยพาผมมาอยู่ที่ไหน
ครับผมเดียว พรีเมียมครับ Pizza ครับผม
คือวันนี้เนี่ยโกบอยเนี่ยเขาพาผมเนี่ยมากินพิซซ่าร้านหนึ่งนะครับที่ผมเคยมากินแล้วรู้สึกว่าอร่อยมากๆมันเป็นแบบ Master of Pizza คำว่า master เนี่ยเรารู้อยู่แล้วอะไรที่มันเป็นที่สุดเนี่ยเขาก็เรียกว่า master นี่คือที่สุดของพิซซ่าแล้ว
Master ในชีวิตที่เคยกินพิซซ่าอร่อยๆในที่ไหนบ้างต่างประเทศเคยไปปะ
ต่างประเทศเคยไปครับอิตาลีก็เคยไปที่อเมริกาก็เคยไป
ชอบ เขาบอกว่าพิซซ่าที่อร่อยต้นตำรับจริงนี้มาจากไหนอิตาลีเหรอ
หมดแล้ว พิซซ่านี่คืออิตาลีแต่มันมีจากนิวยอร์กอีกมันมีสองฝั่งแต่ถ้าแป้งที่สุดเนี่ยก็คืออยู่ที่อิตาลีแต่ความพิเศษของร้านนี้เนี่ยเขาเอาความเป็นที่สุดของหน้าพิซซ่าจากนิวยอร์กและแป้งจากอิตาลีเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ ที่เขาเรียกว่าพรีเมียม
แล้ววันนี้เนี่ยผมกับโกบอยสองคนเนี่ยไม่ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมาถ่ายเนี่ยพาเจแปนกับน้องน็อตเนี่ยมาถ่ายรายการด้วยกันแล้วแถวนี้เนี่ยบ้านของเจแปนก็อยู่แถวนี้
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เลยชวนเจแปนกับแฟนเขา
มากินมาอุดหนุนบ้านเพื่อนโกบอยหน่อย
มากินด้วยกันอยากให้ FC ได้กินกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาขายดีมากนะและช่วงนี้เนี่ยช่วงโควิดคนก็ไม่ค่อยได้ออกแบบออกมากินข้างนอกอะไรเงี้ย
ครับจริงๆร้านนี้สามารถสั่ง Delivery ได้ด้วยนะครับ
ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นไลน์แอดไปให้
นี่ครับผม
นะครับ
นี่ร้านรุ่นน้องโกบอย
ตอนเริ่มร้านนะเขาเอาเทปจากนิวยอร์กนะมาทำนะแป้งเขาเนี่ยโรงงานทำแป้งเนี่ย400 ปีนะของอิตาลีจริงๆไม่ได้ขี้โม้
แล้วไม่บูดเหรอ400 ปีแล้วอะแป้งไม่บูดเหรอ
ไอสัตว์โรงงานเขาไอ้เหี้ยไม่ใช่แป้งเขา
แสดงว่าในเรื่องของพิซซ่านี่คือขึ้นชื่อในเรื่องของโรงงานในการทำแป้ง
อ่ะน้องเจแปนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับร้านนี้ Premium Crust Pizza
อืม
โกบอยรู้หมด
รู้หมดเลยเหรอ
ทุกเมนู
รู้หมด
มาบ่อยตอบแบบปิดตาได้เลย
จริงเหรอ
โอ้โห อันนี้กี้ดีกว่านิกกี้ช่วยโกบอยนิดนึง
ตื่นเต้นปกติพูดเก่งนะ
จริงเหรอ
อยู่กับผมสองคนนี่เก่งมากครับทีมงานนี่เจแปนมาพานอนมาแล้วเขิน
เจ๊แปนไม่เขินเขินน้องน็อต
นั่นแน่
น้องน็อตเป็นไงชอบไหม
น่ารักแต่คนนั้นสวยสู้คนนี้ไม่ได้นะ
โอ้ยบอย
ไอคนนั้นน่ะทรงเกาหลีขาว
เล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นวะวันนั้น
นานแล้วแหละปีครึ่งแล้วแหละเรื่องนี้คือก่อนโควิดปีครึ่ง
ปีครึ่งบ้านหลายๆปีแล้ว
แต่คบมา3 ปีนะเนี่ย
เอาแล้วก็บอกว่าก่อนโควิดปีที่แล้วที่แอบ
โควิดอะไรไม่มีไม่ได้แอบไป
นานแล้วคนนั้นนานแล้วนั่นคือแฟนเก่าเขา
โอ้ยนิกกี้พูดอะไรวะเนี่ยฮะ
นั่นไงนั่นไงยาวกุยแล้วติดอ่างไม่ว่าแต่ตากูสั่นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
โกบอยทำไมวันนี้ถึงมากินร้านนี้
จริงๆแล้วเพื่อนโกบอยเปิดร้านเนี่ยนานมากมา3 ปีกว่าแล้วเคยมากินทีแล้วติดใจมาก
เคยมา โคตรอร่อย
ทุกวันเนี่ยก็คือสั่งกินอยู่ตลอดเวลา
ได้รับตาเลย
มก
บ้านั้นมาตรฐานอุตสาหกรรมไม่ใช่เขาได้รับไอ้นี่ไงสกอตพิซซ่าเนี่ย
ไม่ได้ลุก มีตัวเอสด้วย
มี S ด้วย
สกอต
ไอ้เจแปนมันหล่อนะพอมันได้แฟนแล้วมันดูหล่อขึ้นนะสมกันนะ
มี apostrophe
มันมีเสน่ห์เจแปนแฟนสวยทุกคน
เออเจแปนรู้ป่ะ
หนูช่วยแต่งตัวนะจริงๆหนูช่วยแบบเนรมิตนางมากเลยก็บอยตอนเจอนางแรกนางใส่กีโตขาดขาดแบบน่ากลัว
มือก่อนนะ
แล้วทำไมสวยๆอย่างหนูทำไมไปหลงรักไปชอบมันได้
เขามีคนจีบตอนนั้นนะ3-4 คนนะ4 คนที่ผ่านมาเขาคบหมดแล้วเลิกหมดแล้ว
อ๋อไอ้นี่คือของเหลือ
เลิกถึงไอ้เจแปน
ไอ้นี่รู้จริง
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวบ้านเขาพังเคยคุยกับนิกกี้นะตั้งแต่ครั้งแรกนิกกี้มันบอกคุณมันน่ารัก
ใช่
เก่งมากเก่งชื่นชมชื่นชม
มาก มันชอบมันชื่นชมคุณมากนะ
เขาชมผมตั้งแต่ตอนที่มาสัมภาษณ์ไอ้แชร์โลมาตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ชมคือใครเก่งเราก็ชมไง
แอบรักปะ
เคลิ้มไหมเวลานิกกี้ชมแล้วเคลิ้มบ้างไหม
ใครเก่งเราก็ชม
คือเขาเป็นคนชมและเขาชมจากใจนะเหมือนเวลาเขาชมว่าเฮ้ยพิซซ่าที่ไหนอร่อยแล้วเขามาชมที่เนี่ยเขาชมจากใจ
เออ เออ
คือมันอร่อยจริงๆถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวผมไม่พามานะเสียชื่อ
จริงๆนี่เป็นไงแล้วผม
ได้
ช่องนะถ้าไม่อร่อยจริงนะนิกกี้บอยไม่มานะ
เออ
บัญชีเดิมนะพี่เดี๋ยวโอนมาด้วยนะพูดเสร็จ
ไม่มีเพื่อนกู
ไม่มี ทางร้านเป็นไงได้เชฟจากประเทศอะไร
อิตาลี
นิวยอร์กเปล่ามึงก็อ่านสิโกบอย
เอางี้ดีกว่าพูดผิดเจแปนตบทีนึงอะ
เฮ้ยไม่ได้เช็คสมองแล้ว
เป็นไงเจอไหมเจออะไรไหมเวลาเช็คสมองแล้วเจอไหม
เจอแต่ขี้เจอแต่ขี้เจอแต่ขี้
ไป
พูดไป
คือจริงๆมุกมันต้องโบ๊ะบะคือไปตรวจแล้วคือไม่เจอ
ไม่เจอหมอ
ไม่เจอหมอ
โรคไม่ มันต้องอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เล่น
โอ๊ยร้อน โอ๊ยร้อนโอ๊ยร้อนอุ้ยร้อนนี่หว่า
น้องน็อตเนี่ยนะเป็นนางแบบด้วยเป็นพิธีกรก็ได้
เออ
Extra Cheese 4+1 คืออะไรคะน้องน็อตขา
Extra Cheese 4+1 นะคะเป็นการผสมผสานของชีสเนี่ยจริงๆแล้วเจ้าของร้านบอกว่าถึง7ชนิดเลยแต่เจ้าของร้านไม่อยากขิงร้านอื่นก็เลยแบบ
โอ้โห
เออ
เบเบ 4+1 ไปแต่จริ่งๆคือใครที่ชอบกินชีสใครที่คอชีสต้องสั่งแบบ
นี
Extra Cheese 4+1 เลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เป็นไง
โอ้ยเจแปน
โคตรชีสเลยป่ะพี่
ที่รักกินครับโอเคเป็นไงมั่ง
อุ้ย ร้อน
เป็นไงมั่งรสชาติ
ร้อนร้อนร้อนมันร้อนจริงๆมึงนี่คือตะบี้ตะบันยัดเนี่ยรู้เลยนิสัยเราเนี่ยเวลาคือมีผู้หญิงปุ๊บเนี่ยตอนที่ตะบี้ตะบันยัด
โอ้ ขอได้ไหมขอกินพิซซ่าชิ้นเดียวกับแฟนคุณได้ไหม
ยัดไว้ก่อน
ลองดู
เจแปนมันก็ใจมันกว้างเนาะ
ผม กูด้วย
เออ แล้วก็มุกเขา
แต่เราก็หากันจนเจอ
นิกกี้ได้กูแล้วอย่าทิ้งนะ เฮ้ยแต่อร่อยจริง
อร่อยมาก
อร่อย
ผมกับน้องนะชอบชีส
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมาก
ชอบมากอะไรที่เกี่ยวกับชีสเนี่ยขอให้ได้มีชีสแต่อันนี้คือเป็นชีสทั้งหมดเลยอ่ะแล้วคือ7ชนิดด้วยมันหอมจริงๆ
ครับ
อร่อยมากนะครับ
เฮ้ยโดนอันนี้คือโดนเลย
ทางร้านเนี่ยได้เชฟจากนิวยอร์กนะแล้วก็อิตาลีนะมาร่วมมือกันพัฒนาสูตรต้องบินไปดูงานที่นิวยอร์กช่วงที่เขาเริ่มต้นร้านนะเขาต้องให้เชฟจากนิวยอร์กมาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่ร้านเลยแล้วก็ต้องดูแลอย่างดีหลายเดือนนะพี่
หลายเดือนเลย
โคตรเห็นใจอ่ะ
เนาะ
คืออย่างที่บอกไปว่าร้านเนี้ยกว่าจะได้แป้งเนี่ยเขาเนี่ย import เชฟมาก่อนท่านหนึ่งจากนิวยอร์ก
ถูกต้อง
แต่ทีนี้คือพอมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยเราอยากได้แป้งที่ แบบพรีเมียมอ่ะเอาพอๆกับทางอิตาลีเลย
เออ
บินไปอีกครับ ไปเฟ้นหาโรงงานที่ผลิตแป้งที่ดีที่สุด
ที่ประเทศ
อิตาลี
เมืองอะไร
เมืองเทฟเฟิร์ด
ไอ้เหี้ยนั่นเห็ดทัฟเฟิล
คือปรากฏว่าทางโรงงานเนี่ยคือยอมให้เชฟที่เป็นคนที่เขาจะต้องไปสอนทำแป้งพิซซ่าทั่วโลกอ่ะ
ทั่วโลก
มาร่วมกับเชฟที่นิวยอร์ก
โอ
มาแบ้บทำแป้งเลยแล้วก็คิดสูตรไอ้หน้าพิซซ่าต่างๆอ่ะร่วมกันทำด้วยเป็น
ครับ
premium craft เลย
ผมนั่งโคตรภูมิใจ
มึงมาหุ้นทำยูทูบกับกูไหมกูไล่ให้บอยออก
ตั้งแต่มาช่วยทำ YouTube เขาทำอะไรบ้างไหม
ไม่มีเลย
จริงเหรอ
เป็นภาระกู
กินสปาเกตตี้ได้ไหม
เออ
กินเลยครับกินเลยกินเลย
สปาเกตตี้สปาเกตตี้
ไอ้ป้อนหน่อยป้อนหน่อยดิ
Italian sausage คุณนิกกี้ครับ
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
สปาเกตตี้เหรอ
กลิ่นผิวน้อง เมื่อกี้กินแต่แป้งไปแล้วอ่ะกินซอสเศษป่ะ
ซอสเสร็จแปลว่า
ไส้กรอก
อันนี้ไส้กรอกคุณเหรอผมสั้นมากเลยนะ
พกมาแค่พอเยี่ยว
<laughs>
อ่ะ ต้องกินพริกแห้งอ่ะเจแปน
กลิ่นเครื่องเทศหอมมาก
ชอบมากเลยสปาเกตตี้ที่มีพริกแห้งอ่ะ
เฮ้ยมันมีความเหมือนแบบเหมือนที่เมาหน่อยๆเชฟจากนิวยอร์กเนี่ยเขาเป็นคนคิดค้นซอสนี้
กูนี่โง่ที่สุดแล้วในโต๊ะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูไม่ได้โง่กูตื่นเต้น
เจ๊แปนดูมันคิดได้ไงเนาะ
ปกติเนี่ย
จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ควรจะคิดแบบนี้นะเจ๊แปนเนาะ
เจ้าอื่นเนี่ย เขาไม่น่าจะคิดอย่างนี้ได้เพราะว่าการที่เขาเนี่ยปกติเจ้าอื่นเขาจะใส่พวกเป็นแค่เครื่องเทศที่แบบว่าผิวๆอะแต่นี่คือเขาใส่เป็นซอสเลยคิดค้นโดยเชฟจากนิวยอร์ก
อ๋อ
แล้วก็เฉพาะร้านนี้มีความเผ็ดถ้าใครอยากได้เผ็ดนี่คือ
ตักพริกแห้ง
คุณจะต้องตักพริกแห้งเนี่ย
พริกแห้งพี่จะขอพริกแห้งเพิ่มได้ไหม ได้ไหมขอเพิ่มขอเพิ่ม
เออขอเพิ่มดีกว่าไม่มันไม่เผ็ดหรอกโอ้ย
ขอเพิ่มเพราะจะเป็นชอบเผ็ดอย่างเงี้ย
ไอ้สัตว์มึงสั่งส้มตำหรือมึงสั่งพิซซ่าแดกเนี่ย
มาแล้ว
นิกกี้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 มันคือสปาเกตตี้พริกแล้วอันเนี้ย
พี่ไม่ได้แกล้งเจแปนพี่กินกินให้ดูก่อนไหมล่ะ
อ่ะกัดไป
พริกแห้ง
ไม่เผ็ด
เผ็ด
แต่ทนได้
แต่อร่อยอร่อยอร่อยโคตรอร่อยหอมมากพี่หอมมากพี่
ถ้าไม่ใช่พี่นิกกี้นี่คือผมไม่กินขนาดนี้นะ
ความน่ารัก ความน่ารักของคุณนี่คำแรกก็รู้
ไม่เผ็ด อ่ะเมนูต่อไป
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า
คุณดูสลัดฮะสลัดอันนี้เป็นยังไงฮะเจแปนสลัดแซลมอนเป็นยังไง
ก็ดี แอร์เปิดปะ
เจแปน
สลัดแก้เผ็ด
อันนี้จะช่วยให้น้องจะช่วยให้น้องจะช่วยให้น้อง
เผ็ด เผ็ด
หายเผ็ดเพราะว่ามีแซลมอนถ้าไม่รักจริงนะไม่ช่วยนะอ่ะลองดู
คุณนี่มันรักน้องจริงนะคุณนิกกี้นะมับ
เมื่อกี้ลืมราดน้ำสลัด
ตาม
ลืมว่าน้ำสลัด โอ้โหแล้วอันนี้ก็น่าอร่อยนะเนี่ย
เร่งแอร์หน่อย เผ็ดน้องเดี๋ยวน้องเผ็ด
มันเผ็ดจริงเหรอวะ
โกบอยเนี่ยคนใต้คือคนใต้เนี่ยกินยังไงก็ไม่เผ็ด
โอ้ย โอ้ยทำได้จริงเหรอพี่กี้
ไม่น่าถามเลยนะ
เฮ้ย
ว่า อร่อย
โอ้ย
ดูมันเป็นแนวเหงื่อกูดิ
นี่คนใต้นี่คนใต้ทำไมเผ็ดขนาดเนี้ย
เจแปนกูคนนครศรี
นี่คนนคร
คอนนี่
นครใจแอ
เฮ้ยพูดถึงช่วงนี้เขาฮิตเล่นเซิร์ฟกัน
จ่าย
เราก็เด็กเซิร์ฟนี่
ผมกับเด็กเซิร์ฟ
เซิร์ฟสเก็ต
เซิร์ฟน้ำแข็ง นี่เป็นไง
เอางี้เดี๋ยวระหว่างที่เจแปนกำลังอร่อยเดี๋ยวเราพาไปดูเตาดีกว่าทำพิซซ่าทำพิซซ่าที่เตาดีกว่า
ไป
เดี๋ยวกินน้ำได้ไหม
น้ำอะไร
นะหลอด
แต่ว่า
เออ
โอเค
เขายังชั่วขึ้นเยอะ
เอาตอนนี้อยู่กับเชฟนะครับพี่ล่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ล่าสวัสดีครับพี่ล่า
ครับผม
กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่ล่า
อันนี้กำลังทำออเดอร์8 นิ้วครับผม
ออเดอร์8 นิ้ว
ปกติพี่กี่นิ้ว
6 นิ้ว
โอ้ยกำลังดี
กำลังดีเราละกี่นิ้ว
3
พิซซ่าเหรอ
กระเจียว
เขาบอกว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ร่อนแป้งเก่งมากร่อนแป้ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพูดว่าร่อนแป้งเก่งมากหน้าเขายังงงอยู่เลย
ร่อนแป้งเสียง
ก็จริงไหมร่อนแป้งไปจริงไหม
ร่อนแป้ง นี่ทุกคนคือพี่ล่านี่คือเขาเป็นเชฟแล้วเขามีความบ้าจี้แล้วพี่นิกกี้ก็ไปแกล้งเขาร่อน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 เลยดีมากสุดยอดโอเคครับพี่
ไหนลองครับพี่ล่า
ยังไงฮะมันต้องยังไงครับพี่
เอาแป้งก่อนครับ
อันนี้นะครับแป้งที่เขานวดแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าแป้งโด
โอ้แต่ดูหอมจังเลยอ่ะ
เป็นไงผมดูมีความรู้ไหม
ดีกว่าไอ้บอยเยอะ
วิธีการเนี่ยนี่คือต้องทำยังไงครับพี่
ไอ้เหี้ยเพราะเรื่องอย่างนี้เก่งนักหนา บอยพูดเลยตะกุกตะกักสมะกึกสมะไก่
แล้วเมื่อกี้ไม่ใช่แค่เชฟด้วยตกใจกันหมด
กันหมดเลยร้อนร้อนร้อนมาอยู่ข้างเชฟไหมมา
มึงอย่าให้เชฟทำอะไรแปลกๆนะเขามาคว้าฝั่งนี้แล้วยุ่งเลยนะ
มึงว่าเขาสวยจริงว่ะ แฟนมึงสวยมากเลยน่ารักมากเลยทำไมมึงถึงไม่เลิกเจ้าชู้อ่ะ
มึงก็เลิกชวนกูสักที
ถ้าเขาทักไม่ได้นิกกี้เจแปนก้าวลิงกันจับกลุ่มมาแล้ว
คุ ยกันเรื่อง
คุยกัน
ต่ำๆล่างๆทั้งนั้นเอานี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเริ่ม
น้องเขาก็ทำอย่างนี้นะ
อ๋ออุ๊ยมันใหญ่
บางและขาดด้วยตรงนี้แต่ว่าเราผสานได้ใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
อยากให้เจแปนลองทำได้ไหมเจแปนเลย
ผมระแวงมากเลย
ทำไมครับ
ผมกลัวโดนจี้หลัง
อย่าไปแกล้งอย่าไปแกล้ง
อ๋อ
เพราะข้างหลังเขามีมีดด้วยยาวด้วยเห็นไหม
อ่ะคุณเจแปนลองสิครับ
ใส่ถุงก่อนครับ
ต้องให้ผู้หญิงใส่หน่อย
เชฟอยากรู้ว่าทำไมพวกเชฟเขานิยมใส่ถุงมือสีดำอะครับ
เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นสีขาวพี่
ใส่ให้ มา
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะปกติให้ผู้หญิงใส่อย่างเดียวพอเราใส่เองปุ๊บดูเก้ๆกังๆ
ไม่ได้ไม่คล่องไม่คล่อง ลองนะครับ3คนเลยนะครับ
น้องน็อตไอ้นี่ถ้าเกิดเทียบกับผู้หญิงที่กำลังจะเสริมนี่คือนี่อย่างนี้ประมาณกี่ซีซี
น่าจะ450
แล้วมันไม่หนักเหรอ
มันแล้วแต่สรีระแต่ละคน
ครับแล้วเจแปนมีเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมในการให้น้องไปทำนู่นทำนี่ปะคุณช่วยคิดปะ
อยู่ที่เขาเลยแต่ผมไม่เคยที่จะห้ามเขาเขาอยากทำอะไรทำแต่แค่เตือนว่าเฮ้ยหนูอย่าทำเยอะ
อ๋อคุณก็ตามใจเขาเลยอะ ครับ
กลัวว่ามันจะไม่ธรรมชาติ
แต่นี่สวยนะดูธรรมชาติมากนะน้องนะ
มากชอบคอ
เดี๋ยวเราชมเยอะนะ
ผมชอบคอแฟน
เราอะชมแฟนผมเยอะแล้วไปดูคอแฟนผมมาดูดินี่มองคอเมื่อกี้มึงมองอะไรข้างล่างมึงมองอะไร
ไวเลส
มึงเหี้ยอย่างงี้พี่กำลังนวดไปอยู่นี้
ไอ้เหี้ย ถ้ากูไม่รู้ไงกูไม่รู้มึงหันหน้ามาไง
ไม่ใช่
ไม่ยังไงคือทำไงก็ได้ให้มันแบบแบนสุดใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าเป็นของสไตล์พรีเมียมนะครับจะเน้นขอบหน่อยหนึ่ง
กดได้เลยปะ
เราจะกดตรงกลาง
โอเคมากดตรงกลางมาทำไมถึงไม่หึงไม่อะไรแฟนเลยว่าจะแบน
ครับ
ไม่ก็ผมรู้ว่าพี่เล่นแบบว่าพี่ไม่ได้เอาจริงเอาจังไง
แต่ว่าต่อให้แบบมีพระองค์พระเอกDM มาหาแฟนคุณคุณก็ไม่หึงไม่อะไร
ไม่เขาบอกผมตลอดแหละ
อ๋อเราบอกตลอดใช่ไหม
บอกตลอดคือหนูกับพี่แปนอะนอกจากแบบเป็นแฟนกันคือเหมือนเพื่อนกันด้วยโกบอยก็คือแบบก็คือเวลาคุยกันจะไม่ได้คุยกัน
นี่นะ นี่ไหม
feel แฟนเลยนะจะเป็น feel แบบเล่าให้ฟังเหมือนเพื่อนเหมือนเราเล่าให้เพื่อนฟังคนเดียวเฮ้ยมึงคนนี้ทักมา
ตรงนี้แล้วเราดึงขอบดึงข้างบน
feel แบบนั้นเลยอะไรเงี้ย
อยากแต่งงานอายุเท่าไหร่วะ
ผมกะว่าอีกประมาณสัก5 ปีอ่ะปีนี้ผม30แล้วไง
เท่าคุณเลย 35
มันคิดเหมือนกูเลยกูอยาก35แล้วน้องรัฐอะ
จริงๆหนูมีคนมาขอหนูก็ยอมไปแต่งแต่หนูว่า
เฮียต้องรีบแล้ว
ขอแบบสัก27 28อะไรเงี้ยผู้หญิง
ตอนนี้หนูเท่าไหร่แล้วลูก
24ก็พอดีกันเจ๊แม่35น้องรัฐก็28
24
แล้วไงต่อฮะอย่างนี้
ผัดไทย
อ๋อนี่
ดู สอนนะเขาสอนนะ
ขวาครับ
ตบไปตบมา
ตกไปตกมา
แล้วก็หมุนไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
นิ่มมากเลยแป้งโคตรนิ่มเลย
เหรอ
เออ
หอมมากแป้งหอมมาก
อุ้ยใหญ่แล้วนะเมื่อกี้
เอาวันวางดิ
ถือว่าใช้ได้ไหมครับเชฟ
ได้ครับจะอยู่ประมาณ 13
แต่ของจะเป็นเหมือนยันๆเนาะ
มันยังไม่แข็ง
แป้งเหรอ
ครับ
เดี๋ยวมาทำนี้
ตบนมอ่ะเวลาเขาตบนมผู้หญิงอะ
ตบตรงนี้เหรอ
นี่
ใช่ไหมไปเจะแป้งลงไป
เออ
นี่
อย่างของคุณนิกกี้ได้แล้ว
ครับผม
นิกกี้ชอบหน้าอะไรครับผม
นูเทลล่าสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เนาะพี่เจแปนอยากเอาหน้าอะไรเป็นพิเศษไหม
หน้าฮีครับ
ไม่หน้าฮีไม่ได้เอาหน้าพิซซ่าสิ
เอาหน้าชีสดีกว่า
หน้าชีสได้อ่ะเอาพี่เจแปนทำเลย
เราต้องราดแบบทั้งอันเลยเหรอคะ
ผมเคยทำเบเกอรี่ก่อนอาจจะแบบไม่แตกต่างกันมาก
เอ๊ะตอนทำเบเกอรี่นี่ไปทำที่เกาหลีไหม
อ๋อไม่ได้ทำครับทำที่ไทยฮะ
ทำไมต้องไปพักอะไอ้ที่เป็นม่านเป็นอะไรทำไมต้องไปพักที่นั่น
อ๋อมันถูกด้วยตรงนั้น
เฮ้ยสวยว่ะ
พอแล้ว
โอเค
อ่ะ
มอสซาเรลล่าชีสครับ
แล้วก็ชีส
มอสซาเรลล่าชีส
โรยทั่วๆเลยใช่ไหมคะ
โรยสิโรย ลองดู อันนี้ใส่เยอะๆได้เลยนะพี่น้อง
แล้วปกติอยู่บ้านที่ทำอาหารที่แฟนกินบ้าง
แรกๆทำฮะหลังๆมาเขาก็ไม่มีเวลาเพราะเขาถ่ายแบบถ่ายรีวิว
งานเยอะไงงานเยอะ
ทำงานเหมือนกันใช่ค่ะ
ถ่ายรีวิวถ่ายแบบเสื้อผ้านู่นนี่นั่นเขา
ถ่ายแบบ
แฟนซีเรียสไหมน้องผู้หญิงสมัยนี้คือไม่จำเป็นต้องแม่4
ก็ไ
เดือนแล้วเนาะสมัยนี้เนาะ
ม่จำเป็นครับแต่ว่าคือถ้าเขาอะทำเป็นบ้างอะมันก็จะดีช่วยการสลับกันได้บ้างอะไรเงี้ย
ขนาดนี้เลยเหรอ
แต่เก่งนะน้องน็อตทำงานซื้อ BM ได้นะ
จะซื้อเบนซ์อีกแล้ว
ตั้งใจทำมาหากิน
เหรอ
จริงๆจะเปลี่ยนไปเป็นเบนซ์แล้วเดี๋ยวตรงนี้ของที่
เหรอ
ผมยังขับโตโยต้าอยู่เลย
บ้าน
เออ
จริงๆ หนูก็ไม่ได้หาเงินเยอะเลยได้ขนาดนั้นหรอก หนูอยากมีหนี้สักก้อนหนึ่งหนูมีความคิดที่ว่าพอเรามีหนี้สักก้อนหนึ่งแล้วเราจะ
มีแรงนะมีแรงทำงาน
มีแรงผลักดัน
โอ้คิดเหมือนนิกกี้เลยอะ
active
มีแรงทำงานมีแรงทำงาน
นิกกี้มันจะบอกอยู่เสมอว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีเนี่ยมันจะมีความ active ในตัว
ใช
ถ้าไม่มีหนี้มันจะชิลไงมันจะขี้เกียจ
่ ใช
ถ้าไม่
่
จะนอน
มีหนี้มันจะกลายเป็นมีนั่นแทน
มีนี่มีนั่น
หนูก็เลยอยากจะมีหนี้
บอยนี่เปปโปโรนี่จากนิวยอร์กนะเป็นเจ้าเดียวที่เอามาจากนิวยอร์ก ผมขอชิมนะพี่
อันนี้คือเปปโปโรนี่แต่อันนั้นน่ะ
โทษค่ะหนูขอ
เปปโปโรนั่ง
นี่
เป็นไงบ้างคุณเจแปนวันนี้อยู่กับผมทั้งวันเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยแชร์โลมาน่ารักมากให้แฟนเขาเล่นแบบเต็มร้อย
เต็มที่
แล้วคุณก็เล่นเต็มร้อยให้ผมด้วย
เต็มที่คือเวลาผมไปรายการใครก็แล้วแต่จะเต็มที่กับเขาเขาหวังให้เรามาแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องได้ความฮาต้องได้ความสนุกจากเราไป
ครับ นี่ บอกหน่อยซิว่าถ้าเกิดใครอยากกินเหมือนเจแปนน็อตนิกกี้มีกี่สาขา
5 สาขาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสาขาเซ็นทรัลเวิลด์สาขาอารีสาขาหมู่บ้านนิชดาแล้วก็ซอยนวลจันทร์และอีกสาขาหนึ่งสาขาเหม่งจ๋าย
ที่ไหนมั่ง จ้า นี่
หรือใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่สะดวกมาที่ร้านโทรสั่ง
หรืออะไรจ๊ะ
Delivery ได้เลยเพราะว่าทางร้านเนี่ยคือออกแบบแป้งเนี่ยให้เป็นแบบ reheat อร่อยเหมือนมาทานที่ร้าน
ถูกต้อง
แค่คุณนะเอาพิซซ่าเนี่ยไปอุ่นในกระทะเอาฝาปิดเสร็จปุ๊บ
เจียเจียเจียเฉย
เสียให้มันร้อนนิดนึงเสร็จปุ๊บเหมือนได้กินที่ร้านเลยโทรมาได้ที่เบอร์ 02 105 4555 หรือ add ไลน์มาคุยกันได้
ไลน์ add อะไรจ๊ะ
@PC Pizza นี่
นี่
คุณจะกินพิซซ่าหรือเมนูอื่นๆมีครบถ้วนเพราะ
ครับ
ส่งได้หมด
วัตถุดิบของเขาเนี่ยคือพรีเมียม
ดีมากนะครับเท่าที่ผมกินพิซซ่ามานะครับถ้าเกิด Master of Pizza ต้อง Premium Craft Pizza เท่านั้น
ถูกต้อง
อร่อยจริงแต่เราจะปิดท้ายด้วยการกินพิซซ่าที่เมื่อกี้เรา3คนทำหน้าพิเศษกันถ้าเกิดคนดูเยอะเทปแชร์ลงมามาอีกได้ไหม
ได้
ได้
กี่ล้านวิวครั้งนี้
สัก 30,000
<laughs> อยากมาจ้ะ
นี่ด้วยผมขอเลยถ้าเทปนี้คนดูเยอะ800,000วิว
อะไรอะไร
800,000
ขอพิซซ่าหน้ามนุษย์ได้ไหม
หน้ามนุษย์ยังไง
ถ้าผมจะแต่งพิซซ่าตรงตัวแฟนคุณคือถ่ายเป็นงานศิลปะ ได้ไหม พิซซ่าหน้ามนุษย์แต่ผมแต่งหน้าพิซซ่าเองหนูคือแป้ง
เรานวดแป้งไหม
โอ้โหมันก็ต้องมีเนี่ย
ว่าแต่งหน้าอะไรเสร็จปุ๊บเอาพิซซ่ามันก็ต้องชิมมันนะ
ชิมตั้งแต่แป้งเพียว
ชิมแบบซอสบนพิซซ่าไหม
ชิมทั้งแป้งชิมทั้งซอส
เวลาชิมยังไง
นี่
ใครจะให้มึงทำเนี่ย
<laughs> บอก FC หน่อยอยู่กับพี่สองคนพี่มีล่วงเกินอะไรหนูไหม
ไม่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดีน็อต
กูเริ่มคิดนะว่าจังหวะตอนที่มึงหายไป และกูโทรหามึงไม่ติดอ่ะคือมึงไปไหน
ไม่รับโทรศัพท์
โทรตามนะเจแปนมีโทรตามนะ
กัน คือมันนานแล้วไง
เฮ้ยมาแล้ว
มา
เฮ้ยดูดีเลยดูดีเลย
นี่คือหน้าที่เราช่วยกันทำนะครับ3คนเมื่อกี้นะครับ
อุ้ยกลิ่นหอมมาก
เฮ้ยอันนี้กำลังร้อนเลย ขอให้คลิปนี้ถึงล้านวิว
1 ล้านวิวแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปกิน Premium Craft Pizza แบบหน้ามนุษย์กัน
นี
นี่่ถ้าเกิดคลิปนี้ พิซซ่าหน้ามนุษย์ ว้าวเฮียอะไรแฟนมึง
ผมชอบให้เขาแบบว่า
แสดงว่าไอ้ที่เจแปนมันต้องจิตอย่างหนึ่งนะพอแฟนไม่โป๊นะดึงให้โป๊ดึงให้โป๊
ก็ทำมาแล้วจะไม่โชว์มันก็ต้องโชว์นิดนึงเขาไม่สามารถเอาหน้าอกเราไปได้หรอกแต่แค่จังหวะตอนที่สัมภาษณ์อยู่ตามึงเหลือบ
โทษมีคุณทุกคนมึงไม่เห็น
กด subscribe ด้วยนะฮะช่อง Nickynachat ใครยังไม่กด sub กดไลค์ด้วยแล้วกดคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม
รวมถึงช่องเจแปนด้วย
ครับ iPan Channel และ Not Not Channel ครับ
เจ้าของก็บอกแล้วนะครับใครที่สั่งนะครับพรีเมียม craft Pizza แล้ว add ไลน์ add ไปแล้วบอกว่าเป็น FC ขาอื่น
เฮ้ย
นะครับ Pizza ถาดใหญ่แถมฟรีสปาเกตตี้เบคอน garlic เฮ้ยลองชิม
เฮ้ยอันนี้เป็นของหวานเหรอ
นี่ของหวานน่านูเทลล่าไง
จริงเหรอ
นูเทลล่าสตรอเบอรี่ใส่กล้วยนี่สุดยอดนะลองชิม
ไม่มีกินชิม
โคตรอร่อย
ง่วนกัน
อร่อยมากเลย